สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ จะย้อนกลับไปเล่าถึงประเทศภูฏานอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับเทศกาลที่น่าสนใจของภูฏานค่ะ เทศกาลแรกของปีคือภูนาคาโดรมเช่นะคะ จัดขึ้นที่ลานกว้างในบริเวณป้อมปราการภูนาคาซอง ในเมืองภูนาคาค่ะ จัดตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ และเป็นเทศกาลเดียวในประเทศที่จำลองเหตุการณ์การต่อสู้กับกองทัพทิเบตในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้อย่างน่าทึ่ง โดยจะมีทหารอาสาในท้องถิ่น แสดงการต่อสู้แบบดั้งเดิมในสมัยนั้น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีกองกำลังติดอาวุธใดๆนะคะ มีเพียงกองกำลังพลจากหมู่บ้านใหญ่แปดแห่ง จากเมืองทิมพูและภูนาคาออกมาสู้รบและขับไล่กองกำลังทิเบตที่บุกรุกเข้ามาเพื่อแย่งชิงพระธาตุรังจุงคารสปนีค่ะ หลังจากนั้นจะมีการสาธิตโนบุชูชานี คือการนำพระธาตุไปแช่ในแม่น้ำโมจู เพื่อตบตาผู้รุกรานชาวทิเบต กล่าวกันว่าซับรังรินโปเช ผู้รวมอาณาจักรภูฏานในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้ทิ้งสิ่งที่เสมือนพระธาตุเป็นตัวล่อลงในแม่น้ำ การสาธิตริมแม่น้ำนี้จะมีผู้คนหลายร้อยคนมารวมตัวกันในป้อมปราการ และในวันสุดท้ายของเทศกาลภูนาคาโดรมเช จะมีการลากชามทองแดงขนาดใหญ่ที่ลงจารึกด้วยพระคัมภีร์ไปที่ใจกลางลาน ในชามบรรจุด้วยเหล้าจนเต็ม ซึ่งจากนั้นก็จะนำไปอวยพรและแจกจ่ายให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเทศกาลนะคะ ถัดมาจะเป็นเทศกาลปูนาคาเชชู ซึ่งจัดขึ้นเป็นเวลาสามวันที่ลานของปูนาคาซองเช่นกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ เทศกาลนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อรินโปเช ปรมาจารย์พุทธตันตระ ซึ่งเป็นหนึ่งในเชชูสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศ โดยจะมีการเต้นรำหน้ากากหรือแชม และการเต้นรำพื้นบ้านของชาวภูฏานแบบดั้งเดิม ผู้คนที่มาร่วมงานจะแต่งกายสวยงาม อีกทั้งยังนำอาหารกลางวันมาปิกนิกนั่งรับประทาน และชมเทศกาลไปกับสมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับเทศกาลที่สามจะจัดขึ้นในเดือนมีนาคม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า คือเทศกาลพาโรเชชู จัดขึ้นที่รินปุงซอง ที่แปลว่าปราการกองแก้วมณี เป็นอารามกึ่งปราการอันสวยงามในเมืองพาโร เทศกาลนี้มีการเต้นรำสวมหน้ากาก และการเต้นรำพื้นบ้านของชาวภูฏานนะคะ ซึ่งแสดงโดยพระภิกษุและชาวบ้าน ไฮไลท์หลักของการเทศกาลคือ การคลี่ภาพปักรูปของท่านรินโปเช ขนาดมหึมาในวันสุดท้ายค่ะ ซึ่งบรรยายถึงการปรากฏองค์ทั้งแปดครั้งของท่าน โดยขนาดของภาพปักนี้จะครอบคลุมทั้งกำแพง ซึ่งมีความสูงเท่าตึกสามชั้น และจะมีผู้คนจำนวนมาก เข้าคิวเพื่อชื่นชมและขอพรจากท่านรินโปเชทุกปีนะคะ เทศกาลที่สี่จัดขึ้นในเดือนเมษายน ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ค่ะ นั่นคือเทศกาลโรโดเดนดรอน จัดขึ้นที่อุทยานหลวงพฤกษศาสตร์ แห่งเมืองลัมเพรี ซึ่งอยู่ห่างจากทิมพูประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร เทศกาลสองวันนี้ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ และอวดโฉมกุหลาบพันปีหลากสายพันธุ์ภายในอุทยาน ที่บานสะพรั่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร วัตถุประสงค์หลักของเทศกาลโรโดเดนดรอน คือการเฉลิมฉลองพืชพันธุ์ วัฒนธรรม อาหารอันอุดมสมบูรณ์ของภูฏาน และสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ในเทศกาลจะมีการแสดงวัฒนธรรมและการละเล่นต่างๆ รวมถึงการเต้นรำสวมหน้ากาก การแสดงดนตรีพื้นเมืองของภูฏาน และการเต้นรำโดยเด็กนักเรียนและชาวบ้าน มีแผงขายผ้าซึ่งทำมาจากสิ่งทอและของที่ระลึกต่างๆ รวมถึงแผงขายอาหาร และเครื่องดื่มที่ทำจากกุหลาบพันปี ซึ่งทั้งหมดนี้จัดขึ้นโดยชุมชนท้องถิ่นนะคะ เทศกาลที่ห้า คือเทศกาลนกกระเรียนคอดำประจำปี จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ในหุบเขากังเต้ ซึ่งใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์จากทิมพูไม่ถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ เทศกาลนี้เป็นการเฉลิมฉลองการกลับมาภูฏานของนกกระเรียนคอดำที่บินมาจากทิเบต จีน และอินเดีย มาอาศัยอยู่ในหุบเขาแห่งนี้ในช่วงฤดูหนาว ผู้ร่วมเทศกาลจะมีโอกาสพิเศษได้ชมนกที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้อย่างใกล้ชิด และยังจะได้รับการชมการเต้นรำสวมหน้ากาก และเต้นตีกลองไปด้วย การเต้นรำของวีรบุรุษและระบำหมวก ในเทศกาลนี้ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆโดยนักเรียน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อกระเรียนคอดำทั่วโลกที่เสี่ยงกับการใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ เทศกาลที่หกคือเทศกาลดูนกประจำปีของภูฏาน จัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน ที่ทิงติบิในเขตเซมกัง เทศกาลนี้จัดขึ้นเป็นเวลา สาม วันค่ะ เพื่อส่งเสริมการดูนกและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่หรูหราในภูมิภาค จะมีการแสดงทางวัฒนธรรมและดนตรีบรรเลงโดยวงดนตรี นักเต้นและนักร้องท้องถิ่น การเต้นรำสวมหน้ากาก การแสดงดนตรีพื้นเมืองของภูฏาน การนำเสนออาหารที่เป็นท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของภูฏานนะคะ เทศกาลสุดท้ายคือเทศกาลรังวังเยลเชชู จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ธันวาคมของทุกปีค่ะ มีการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์มากมายในเทศกาลนี้นะคะ การเต้นรำหน้ากาก การเต้นรำพื้นบ้านของชาวภูฏาน ในช่วงเทศกาลจะมีการเต้นรำอันเป็นเอกลักษณ์หลายอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณเว็บ อาร์ วาย ที ไนน์ ดอท คอม สแลช เอช สแลช พี อาร์ จี สแลช สามสี่แปดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ และเว็บ once in life dot co พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีนะคะ
Day goes by, you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny.